กองกองนี้อีกเนาะพวกตะกี้เยาสับเทกโตมันเลยโอ้นี่นี่มีอันนี้นะนี่หูมันน่ะพี่น้องมีหูนี่แบบแบบนี้ตรงมีแหละสบายดีปีใหม่พี่น้องยินดีต <shr ug makes noise> <int est arts> ้อนรับกระสูซองบาลีอีกเซนเก่าเซนเคยเนาะวันนี้กับบาลีก็ได้อยู่อ่าอยู่ทงหน้าเนาะ ตอนเช้าๆพี่นอ้องกามื่อนี้เป็นมือวันที่สองมกรสาสองพันสองพันเช้าสองเนาะเป็นปีใหม่ก็ปีใหม่นี่เนาะบาลีก็ต้องขอให้ทุกทา่านอายู่ดีมีแห้งอคอยร่ำคอยรวยปราศจากโรคไข้ไข้เจ็บเนะาะแล้วก็โชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเนาะพี่นอ้องคอยทุกคนโชคดีตลอดปีตลอดไป เมื่อนี้ในบรรยากาศเศร้าๆหมอกุ้งพี่น้องอยู่นานเนาะกะ็เฮาจะพาพี่น้องไปเบิ้ง <c ười> การอ,อาหารเนาะอาหารที่เบลลีจะเห็ดในตอนเศร้ามื่อนี้เนะาะบบไม่ยังได้ก็เฮาต้องซอกกินตามธรรมชาติเนาะเวลาเฮาอยู่นาก่ปนบรรยากต้นเต้นเนาะพี่นอ้องเนาะเพราะเงินมันหายากพี่น้องก็เลยจะพาพี่น้องมาเบิ้งน้ำกันอ่า ว่ามื้อนี้เฮาจะไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะโอเคเฮาไปเบิง่งไปรับส้มพร้อมๆกันเนาะพี่น้องโอเคเลยเนาะพี่น้องในอุปกรณ์ของเฮาก็จะมีเสียมเนาะแล้วก็น,นี่ก็เป็นคุที่เฮาจะไว้ใส่เนาะโอเคเนาะพี่น้องเฮาไปเบิง่งพร้อมๆกันเลยว่าเฮาจะไปซอกหยังมื้อนี้เนาะนี่ à tổ sọc chắc à nó nha, <laughs> <laughs> nha, à, này, con kia này, nó yu này nỉ lẽ, yu này nó, bưng nó, nó chỉ riêng à bơi tôi mình bơi nó nè nhỏ mấy chân mi hù nè và bà mang mi men men sắp thứ với nó สันเลิศพี่น้องแซบแกกลับมาเบิ่งกล่องอีกนอเนาะพูดตะกี้เขาซับทิกตัวมันเลยโอ้โหนี่นี่มีอันนี้นะ่ด็กหูมันเด็กพี่น้องมีหูนี่แบบแบบนี้ตรงนี้แหละเออ อันนี้มือก่องให้คือนจีดีก่านเห็นเราเป็นน้องนี่นี่มนจุดจีนอยู่ในนี่เน,นี่ นี่เป็นจูจีพี่น้องคิดว่าขี้ควายเนาะพี่น้องแต่ว่าแซบเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะว่ากินได้ดโอ้ยอันนี้เฮาับถึงแล้วพี่น้อง นี่พ okay, ี่น้องนึ่โอเคนอนหลังจากเข้าคุดได้อ่าหน่อยหนึ่งเนาะแมงจุจีแมงขีดควายเนาะพี่น้องนี่แล้วก็จะมางบอาหวยไปไซอ่าเขาเท็ดรอลามเนาะพอดีแม่น้องอาทิตย์มาเนาะมาส่งเขาเนาะอาทิตย์มา็นสบายดีนะ เขาเข้ามาชงหน่อยเนาะจะมางมหอยอยู่นี่เอาไปเห็ดเมนูออลามใส่แมงควายมีบอสเนี่ยพี่น้องเนี่ยหอยจูบด้เลยน่ะแซฟเด้แบบนี้น เดี๋ยวนี้เขาก็ได้ทำนีเนาพี่น้องนาะห่ยห่ยจูบเนาะเฮ้ยเขาจะไปเอาลาบกินแซ่บเนาะพี่น้องเนี้ยเขามาเก็บอาผักหอมก่อน แล้วก็ประกาศปก,กับนะประกาศคิวหนี่ไปก,กับแซ่บ အအအဖာကိကနိုေကညူမေကပြနို့စိုอစซี့စိုีစ เคน้องพี่น้องหลังจากที่ว่านำเดือดแล้วก็นเนาะก็จะได้เอาเครื่องปรุงใช้อ่าแป้งนัวเนาะผงสุรสแล้วก,ก,ก็มีเกลือเนาะเกลือลงไปแล้วก็มักมักเพชรดีแทนเอามักเพชรดิบแต่ว่าเขาบม่มีเขาก็ใส้มักเพชรปนก็ได้ แล้วก่อน,นี่เนะเาะข้าวเหนียวที่ว่าข้ามาข้ามาปันป่นๆให้มันให้มันเหนียวหน่อยให้มันมุนนะ,นะใส่ลงไปหลังจากนั้นก็ปกไว้สำหรับวัตทุด,ดิบของข้าก็มีนี่อันนี้ก็คือข้าไปคุดมาตะกี้เนาะแมงแมงจุจีเนาะภาษาบาลีเรานะ่าแมงควายเนี่ยขามาแกะปีกมันออกก่อน แก okay, ออกแล้วก็จะมีจะมีหอยเนาะเข้าไปงมมาตะกี้แล้วก็เขาจะมาต่อยกวนมันออกก่อนเนาะเพื่อว่าเขาจูบจะจะสบายมีหอยก็มีผักหอมบัวหอมอันนี้เป็นหอมใบผักเทียมนะ่ะพี่เนาะแล้วก็มีผักซีแล้วก็นี้เป็นผักกาดเนาะเข้าไปกลับโอเคเนะนาะพี่เ้องเข้ามาปรุงกันเลย หลังจากเ่วานาเดือดดีๆเขาก็เอาวัตถุด,ดิบของเขาลงไปนันก็คือเป็นแมงควายหรือว่าแมงจุจีก็เนาะลงไปเลยหลังจากที่ว่าแมงจุจีเขาซุปแล้วก็เขาก็หอยลงไปนะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้ซุกเป็นเทียมห้อยแล้วก็ห้าจะเอาเครื่องหอมของห้าใส่เนะ่อผักบัวใบผักเทียมแล้วก็ผักซีเนะ่ักซีน่าคนคนห,หนึ่ง เสร็จแล้วพี่น้องหลังจากนั้นนะก็อ่าเทใส่ถ้วยเลยก็โอเคเนาะเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าสําเร็จเป็นเที่บห้อยแล้วพี่น้องเอาลามของเฮาเนาะลามแมงจุจีกับหอยโอ้ตาแซ่บนําเนาะนี่เป็นจุจีมันอยู่ น้พี่น้องสำหรับอาการของเบาลี่เดนนี่กับือว่าดีขึ้นลายเติบเนาะกาเดนนี้เข้ากับไม่เตาผักอยู่นานี่แห่มันหดกำหนดทีมอมอกำหนดไว้ก็คือ1ิสีวันเนาะหลังจากนั้นเขาจึงสามารถออกจากนี่ไปสู่สังคมได้นาอพี่น้องเนาะก่อนที่เบาลี่จะหายดีมาเป็นแบบนี้ก็คือว่า นะครับกำลังใจดีๆจาก FC เนาะถูกทูลทานที่ให้กำลังใจบาาลี่แนะนำขอแนะนำต่างๆเนาะที่ FC ให้มาบาาลีก็ได้มาปฏิบัติจนสุขภาพตัวเองดีขึ้นในตอนนี้เนาะ mm. ดีใจก็ต้องขอบคุ้โกับใจเนาะถุกทู่าที่ให้กำลังใจตลอดมาแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีให้บรวลีหันมาปฏิบัติหักษาตัว จนดีทุกมือนี่เนาะก็ต้องขอก็โมกับใจเนาะก็โอเคเนาะสำหรับปีไหมนี่เนาะบาลลีก็ต้องขอให้ทุกทานเนาะอยู่ดีมีแห้งโชคดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปลำรวยลำรวยเนาะพี่น้องเนาะสาธุโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาลลีก็จะเอาไว้ประมาณนี้เนาะก็คืออยากบอกเอฟซีทุกทานเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับรู้น้ำกันว่าสภาพของบาลลีเดี๋ยวนี้ดีขึ้น ลายนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่รอท่าอ่าให้มันครบกำหนดเขาจริงอกจากนี้ได้ไปสู่สังคมน,นะเฮาก็จะกลับไปภารกิจของเฮาคือเก่าค,ค,คือเดิมเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บารี่็ต้องขอตัวลาไปก่อนอ่าสบายดีปีไหมนะพี่น้อง